สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลย์ กุมภ์ ยินดีต้อนรับสู่ channel bobbi's tarot ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป bi weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกันนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เนาะ สำหรับคนโสดนะคะ ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างวุ่นวายพอสมควรเลยนะ กับชีวิตของคุณในทุกๆด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่า part ในเรื่องของความรักก็ตามนะ เรารู้สึกว่ามันเหมือนกับคุณเองอะพยายามนะที่จะตั้งสติเรียกสติกลับมาแล้วเหมือนกับพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดด้วยความสามารถที่คุณมีในตอนนี้นะคะ แต่สิ่งทุกสิ่งอะมันดูเหมือนกับ มันมีแต่ความวุ่นวายอะที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ในบางคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามาแรงมากเลยนะว่าคนเก่าอ่ะกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนเก่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณเองรู้สึกด้วยมากเลยนะ มันมีความคิดถึง มันมีความรัก มันมีความโหยหาคนคนนี้ มันมีความรู้สึกเสียใจด้วยอะ เสียใจที่ เอ๊ะ ทำไมวันนั้นเราน่าจะทำให้ดีกว่านี้เนาะ หรือว่ายังอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกัน มีหลายๆสัญญาที่เราไม่ได้ทำมันด้วยกันอะ ทั้งที่ความจริงก็สัญญากันเอาไว้แล้วเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรารู้สึกว่าคุณเองอะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่นะ เขาเองก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันตัดกันไม่ขาดอะ ต่อให้คุณสองคนจะทะเลาะกัน หรือว่าคุณสองคนเนี่ยจะ มีเรื่องอะไรกันกัน เอ่อ กันก็แล้วแต่ เรารู้สึกว่า คนคนนี้ไม่มีทางหลุดออกไปจากชีวิตของคุณ ไม่มีทางหลุดออกไปจากวงโคจร คุณยังมีการตามเช็คอยู่นะคะ ยังมีการตามดูแบบ เอ๊ะ ใน Facebook เนาะ Twitter Instagram ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง ยังมีการแอบส่องกันอยู่ทั้งสองฝ่ายเลย มันยังมีความรู้สึกที่มันยัง ยังแรงมากๆอะ ถึงแม้ว่า คนอีกคนหนึ่งอะอาจจะมีการไปคุยกับคนอื่น หรือว่าอาจจะมีแฟนไปแล้วนะคะ แต่มันยังเหมือนกับคุณอะยังรู้สึกตามหึงตามหวงคนคนนี้มากๆ ยังรู้สึกว่าเขาเป็นของเราอยู่อะ มันกลายเป็นว่า คุณเองอะก็ไม่สามารถที่จะ move on ไปได้ ส่วนเขาเองถึงแม้ว่าจะไปคบกับคน คนหลายๆคนอะ มันก็ไม่มีใครที่เข้ามาแทนที่ความรู้สึกที่เขาเคยมีให้กับคุณได้อะ มันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนอะ มันออกแนวแบบ ไปมีคนอื่นได้นะ แต่ก็ไม่ได้รักเท่าที่เคยรัก เขาอะ หรือเขาที่เคยรักเราอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นน่ะนะคะ คนเก่าๆของคุณเนี่ยสามารถเป็นชาวธาตุลมด้วยกันเองได้นะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลย์ กุมภ์นะคะ แล้วก็สามารถเป็นชาวลัคนาราศีมังกร มีน แล้วก็ธนูได้เหมือนกัน แล้วรู้สึกว่าการกลับมาครั้งเนี้ยของคนคนนี้นะคะ ทำให้คุณเองอะรู้สึกคิดหนักพอสมควรนะ มันมี เขาเรียกว่า Devil กับ Angel ตีกันอยู่ในหัวของคุณเต็มไปหมดเลย คือ อยากให้เขากลับมาเหมือนกัน แต่คุณเองก็รู้สึกว่า ไอ้ที่จบกันไปอ่ะมันก็ไม่ได้จบสวยเท่าไหร่ ก็ไม่ได้อยากให้กลับเข้ามาในชีวิต ถ้าสมมติจะต้องจบแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่ไอ้ความรักที่ยังมีอ่ะมันก็ยังมีแบบล้นเต็มหัวใจเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้ตอนนี้เรารู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะ make a decision ได้ คือไม่สามารถที่จะตัดสินใจอะไรออกมาได้เลยอ่ะ เพราะว่าการตัดสินใจของคุณอ่ะมัน มันค่อนข้างล้มเหลวอะถ้าสมมติเป็นเรื่องของคนคนนี้ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบเฉียบขาด คุณอาจจะเป็นคนที่แบบโหทุกอย่างเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะ แต่พอมาถึงเรื่องคนคนนี้มันกลายเป็นว่า ทุกอย่างมันดู ไม่ชัดเจน คุณกลายเป็นคนโลเล ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าตัดคนคนนี้ออกไปจากชีวิต คือมันเป็นสไตล์นี้ไปเลยอะนะคะ แต่อยากจะบอกให้รู้นะว่าต่อให้คุณตัดสินใจไม่ได้อะเขาก็ยังแบบวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณแบบเนี้ยต่อไป แล้วบางคนเนี่ยออกแนวแบบ ยังยังรู้สึกว่าไม่อยากให้คุณมีแฟนใหม่อะยังแบบตามเขาเรียกว่าตามจิกตามอะไรอย่างเงี้ยคุณอยู่นะ หรือถ้าสมมติต้องเจอกันต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็อาจจะยังมีการ treat คุณเหมือนกับตอนที่เคย treat คุณตอนที่ยังเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยนะคะ มันเหมือนกับ การกระทำของเขาทุกๆอย่างของเขาอะทำเหมือนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนไประหว่างคุณสองคนเลยอะมันก็เลยยิ่งทำให้เฮ้ยตกลงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนมันมันคืออะไรหรอ คือมันก็ไม่ได้มีสถานะ มันก็ไม่ได้มีการกบเอ่อกลับไปคบกัน แต่มันก็ไม่ได้เลิกลากันไปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันไม่ได้แบบหายออกไปจากชีวิตของกันและกันแบบนั้นอะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันคือความคาราคาซัง มันคือความแบบ chaos มากๆเลยอะที่ คุณเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เขาเองก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะมันไม่มีใครที่กล้าที่จะพูดเรื่องนี้ออกมาว่า เฮ้ย ตกลงแล้วอะเราสองคนอะตอนเนี้ยสถานะอะคือเราเป็นเพื่อนกันแบบเป็นเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์คือ friend zone เลย หรือว่าเราเป็นเพื่อนกันนะ แต่ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราโตมากพอกว่านี้ หรือว่าเราพร้อมมากกว่านี้ แล้วเรากลับมาคบกันอีกรอบนึงดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนในแง่นั้นเลยนะคะ แล้วในช่วงเนี้ยก็คือเรารู้สึกว่าปล่อยเบอร์ได้ก็ปล่อยเบอร์ไปก่อนละกันเนาะ เพราะว่ายิ่งทำอะไรไปก็ยิ่งไม่ค่อยแบบดีอะนะ เอ่อ แล้วบางคนอะอย่างที่บอกคือ ตัวเขาคนนี้อาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์กับบุคคลที่สามอยู่ แต่ด้วยความที่เขาไม่สามารถลืมคุณได้เลย ไม่สามารถลืมเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาได้ มันเลยกลายเป็นว่าบางทีอ่ะเขาแอบมาคุยลับหลัง ลับหลังบุคคลที่สามแอบมาคุยกับคุณ หรือแอบมาหาคุณ แอบมาแบบ เขาเรียกว่ามาดูแล มากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอ่ะ แล้ว เราก็ไม่รู้จะเรียกความสัมพันธ์แบบนี้ว่ายังไงอะคืออยากให้ระวังเรื่องรักสามเศร้านิดนึงนะคะ คุณสองคนอาจจะรู้สึกยังรักกันอยู่ยังผูกพันกันอยู่ แต่บุคคลที่สามอะเขาเองก็ไม่ได้ผิดอะไรอะณจุดเนี้ยนะ อยากให้คุณลอง ลองลองเก็บไปคิดดูละกันนะ ว่าจะเอายังไงต่อไป คือเราเองก็ไม่สามารถบอกได้นะคะว่า อะไร right อะไร wrong เนาะแต่ว่าคุณน่ะ คือคนเดียวที่สามารถที่จะกำหนดมันได้ละกันความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่าจะเอายังไง แต่ที่รู้ๆคือไม่ได้มีแค่คนสองคนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มีคนมากกว่าสองคนนะ แล้ว เออ มันก็จะมันก็จะวุ่นวายแบบนี้ไปอีกสักพักหนึ่งเลยแหละ จนกว่าคุณสองคนจะมีไอเดียขึ้นมาว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่เนี่ย เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ มันมีความ <laughs> ตลกนะ เพราะว่ามันเหมือนนั่ง roller coaster เลยอะมันมีขึ้น มันมีลง มันมีขึ้น มันมีลงอย่างเงี้ย อยู่ตลอดเวลา ไม่มีวันไหนเลยอะที่มันจะเหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมันมีความ unique มากเลยอะมันมีความแบบแปลกๆนะ คุณรักกันมากนะ แต่คุณก็รู้สึกว่า มันก็ตีกันตลอดอะเออ มันรักกันแต่มันก็ตีกันตลอด แต่มันก็ยังอยู่ด้วยกันอะนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้คุณสองคนรู้สึกว่าอยากที่จะปล่อยมือ อยากที่จะเดินออกไปจากชีวิตของคนคนนี้เลย มันมีความรู้สึกที่ว่า คุณสองคนน่ะ มันมีคนหนึ่งที่ชอบยั่วโมโห ส่วนอีกคนหนึ่งก็โกรธง่ายมากๆเลย อารมณ์ขึ้นเร็วมากๆเลยอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ มีการง้องอนกันตลอดอะไม่ปล่อยให้แบบปัญหามัน ข้ามคืนอะนะคะ มันก็เลยทำให้มันยังอยู่ด้วยกันได้ และคุณสองคนอะเรารู้สึกว่ามันมี connection ด้วยกันนะ มันเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณของคุณสองคนอะ ที่มันมีการเชื่อม โยงถึงกัน แล้วทำให้คุณผูกพันกันมากๆอะมันตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ ระหว่างคุณสองคน เรารู้สึกว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีความเป็นแบบเหมือนคู่แท้กันนะ ลักษณะ bond bonding ของคุณสองคนน่ะ มันเป็นเหมือนคู่แท้ แต่เป็นคู่แท้ที่แบบ มันไม่ใช่ความรักแบบบริสุทธิ์อะมันเป็นความรักแบบที่มีอารมณ์รักโลภ โกรธหลงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณยังมีความหึงหวงกันอยู่ คุณยังมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ยคนของฉันนะ ห้ามเข้าใกล้ เข้าใกล้เมื่อไหร่มีเรื่อง มันมีคนนึงที่หัวร้อนแบบนั้นอะนะคะ และอีกคนนึงก็ออกแนวแบบ อย่าทำอย่าทำใจเย็นใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความต่าง มันมีความ contrast กันมากๆเลย ระหว่างคุณสองคนอะคนนึงเป็นเหมือนสีขาว อีกคนนึงเป็นสีดำอะแล้วสีขาวกับสีดำมันดันเข้ากันได้พอดีเป๊ะเลย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมัน มันมันยังยั่งยืนเหมือนทุกวันนี้นะคะ ช่วงนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่น่ากังวล ก็ มันก็จะเป็นเรื่องของการที่คุณน่ะอาจจะแบบมีเรื่องจุกจิกที่เอาขึ้นมาแล้วมามาทะเลาะกันก็อย่างที่บอกอะมีคนหนึ่งที่ชอบแบบ ชอบแหย่อีกคนนึงก็ขี้โมโหมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณสองคนเนี่ยอาจจะชอบทะเลาะกันนะคะแต่มันไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้โหต้องเลิกกันแน่ๆเลยต้องจบความสัมพันธ์ลงไม่มีนะคะเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันถ้าทะเลาะกันเนาะเดี๋ยวขอดูไพ่เพิ่มเติมนิดนึงเนาะว่ามีอะไรอยากที่จะบอกเรา สำหรับคนโสดนะคะไพ่ใบแรก courage นะคะ อืม <laughs> ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะมันจะมีความชัดเจนขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีความกล้าหาญมากพอนะคะที่จะพูดมันออกมาทำให้มันเคลียร์นะแต่ตอนนี้เหมือนกับคุณทั้งสองคนน่ะยังมีความกลัวที่จะเสียกันและกันไปกลัวว่าถ้าสมมติพูดอะไรออกไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งคิดไม่เหมือนกันแล้วมันจะทำให้ สิ่งที่เคยมีมานะคะการที่มีเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตของเราอ่ะมันจะหายไปเลยหายไปแบบชั่วพริบตามันก็เลยทำให้มันไม่กล้าพูดออกมานะคะ เนี่ยดูสิ playfulness เขายังกลับมาแบบเหมือนเล่นกับคุณยังกลับมาทำให้คุณรู้สึก ว่าเขายังไม่ไปไหนอ่ะเขายังอยู่ในชีวิตของคุณแล้วยัง treat คุณเหมือนเดิมอ่ะเหมือนตอนที่เคยคบกันเลยนิสัยเคยเป็นยังไงก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ะนะคะ Waiting อืม เนี่ยตรงเนี้ยแหละที่เราค่อนข้างกังวลใจมากๆเลยอะเรากังวลใจว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับคอมมิตไปแล้วนะคะอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้คนรักเก่าของเราอะที่เขาแบบอาจจะมีใครที่คบกันอยู่แล้วหรือว่ากำลังจะแต่งงานหรือแต่งงานกันไปแล้วก็ได้แต่เขายังรู้สึกกับคุณมากๆเขารักคุณมากกว่าที่รักคนของเขาอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เกิดรักสามเศร้าได้ตรงเนี้ยไม่สนับสนุนรักสามเศร้านะคุณโตแล้วคุณคิดเองได้ว่าควรจะทำยังไงต่อไปนะคะถ้าสมมติว่ามันมันอยู่ในสถานการณ์นี้นะ ต้องย้ำว่าบุคคลที่สามอะถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาไม่สมควรที่จะโดนทำให้เสียใจนะคะ Release your ex นะคะ เรารู้สึกว่าพอถึงจุดหนึ่งอะคุณเองก็เคยคิดนะว่าอยากที่จะเอาคนคนนี้ออกไปจากชีวิตสักทีเพราะอยากไปเริ่มต้นใหม่ละแต่ว่ามันไม่เคยทำสำเร็จเลยอะดูสิมันเป็น the devil ที่ยังบอนคุณสองคนอยู่ยังแบบมามาตลอดอะคนคนนี้ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณไม่เคยตัดขาดออกไปได้นะคะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะทำให้ตัว connection ความรู้สึกเดิมๆระหว่างคุณสองคนมันหายไปเพราะมันไม่เคยหายไปเลยอะนะ ส่วนคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ไพ่ใบแรกเนี่ยเราได้เป็น Death นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนเนี่ยเรารู้สึกว่ามีโอกาสยืนยาวนะ <laughs> ยืนยาวสูงถึงขั้นที่ว่าตายกันไปข้างนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่คุณเนี่ย วันนี้เคยเป็นยังไงนะคะ ต่อไปเรื่อยๆก็เป็นแบบนั้นอะไม่เปลี่ยนนะคะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงระหว่างคุณสองคนเลยอะ แล้วก็ this could be the one reconciliation แล้วก็ soulmate นะคะ อืม ตอนแรกที่บอกไงว่า เอ๊ะ คุณสองคนอะมี bonding เหมือนแบบการเป็นคู่กันเลยนะคะ ไพ่บอกว่ามันมีในเรื่องของการกลับมาของคนในอดีตชาตินะคะ เป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อสานต่อคุณสองคนเนี่ย เรารู้สึกว่าเป็น soulmate กันเป็นคู่แท้จริงๆ แล้วไพ่เข้ามา confirm ว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คือคนที่อยู่กับคุณโอกาสสูงอะที่จะอยู่ไปด้วยกันแบบจนแก่จนเฒ่าจนตายกันไปข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะ การพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ แต่ว่าคนโสดเองก็ อืม ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันดูนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับ ครึ่งเดือนแรก ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังสนุกสนุกกันดีกว่า อย่าฟังแล้วเครียด ฟังแล้วแบบไม่มีความสุขอันเนี้ยไม่โอเคเนาะ เอ่อ ฝากกดไลค์ แชร์ แล้วก็ subscribe channel bobbi's tarot ด้วย เจอกันคลิปต่อไปค่ะ